สวัสดีครับ วันนี้เดี๋ยวเรามาผ่าไม้สักสวนป่ากันนะครับ แล้วก็ขัดด้วย อันนี้จะผ่าเป็น 3 นิ้วคูณ 3 นิ้วนะครับ ไม้วัตถุดิบของเราวันนี้ก็คือไม้ 6 นิ้วคูณ 6 นิ้วนะครับ ก็จะผ่าเป็น3คูณ3นะครับ อันนี้เราจะผ่าเป็น 3 นิ้วคูณ 6 นิ้วก่อน นะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะผ่าทั้งหมด 3 ท่อนนะครับ ก็อันนี้ท่อนที่ 2 กับท่อนที่ 3 นะครับ ท่อนที่ 2 กับท่อนที่ 3 นี่ก็คือจะให้ตัดเป็นเมตร40กับ1เมตร5เซนด้วยนะครับ อันนี้เดี๋ยวเราผ่าเป็น3คูณ3ก่อนนะครับ ผ่าก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยเอาไป ตัดนะครับ เมื่อผ่าเป็น3นิ้วคูณ6นิ้วแล้ว เราก็จะมาผ่าเป็น3คูณ3ในขั้นตอนต่อไปนะครับ เนี่ยนะครับ ก็อย่างที่เห็นนี่เลย แล้วก็ผ่าเป็น3คูณ3นะครับ ลูกค้าก็จะใช้ ไม้3คูณ3เนี่ย2เมตร60อยู่4ท่อน แล้วก็1เมตร5เซน6ท่อน แล้วก็เมตร40 6ท่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเอาไอ้พวกนี้ไปตัดเป็นเมตร40กับเมตร5เซนก่อนนะครับ เนี่ยนะฮะ ก็จะถึงขั้นตอนการตัดแล้ว ก็เราก็วัด อะไรให้เรียบร้อย เนี่ยนะครับ ขีดเส้นเอาไว้ แล้วก็ ขีดครั้งเดียวพอ แล้วเราก็เอา ไม้มาวางทาบบนเส้นนะครับ ก็จะไม่มีการผิดพลาดนะครับ เนี่ยแล้วเราก็ตัดตามขนาดเลย หลังจากตัดเสร็จปุ๊บ เราก็ไปทำการ ขัดด้วยกระดาษทรายนะครับ จริงๆจะใช้วิธีใสก็ได้นะ แต่ว่า ถ้าสำหรับโรงงานเราผมว่าขัดดีกว่านะ ไม้ไม่ค่อยฉีกด้วย ถ้าใสไม้มันมีโอกาสฉีกนะครับ แล้วก็ใส่ไปเลยก็ใส่จนมันเรียบนะครับ ลูกค้าจะใช้ขนาด 75 มิลคูณ 75 มิลนะครับ นี่ก็ได้ประมาณนี้ เดี๋ยวไปดูตอน เสร็จนะครับ เมื่อขัดเสร็จก็จะได้งานที่เรียบร้อยอย่างนี้นะครับ นี่ก็จะเอาให้ดูนะครับ อันนี้เดี๋ยวเขาจะเอาไปทำโต๊ะทำอะไรต่อนะครับ ก็อันนี้เราก็ส่ง ขั้นตอนเราก็จบแค่เท่านี้นะครับ แล้วเราก็จะเอา ไม้เนี่ยไปส่งที่บ้านลูกค้านะครับ บ้านเขาอยู่แถวๆสุขุมวิทนะครับ เดี๋ยวเราก็ไปส่งเลย ตอนนี้ก็ดำเนินการจัดส่งเรียบร้อยแล้วนะครับ ขอบคุณมากนะครับ